ตั้งนะโมสามจบ ด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา
นาทิยา
อภิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรักขันตานัง
โสรัคตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สกาเรนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
สักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่คุณสุเมธเวชประเสริฐวงศ์
สุเมธเวชประเสริฐวงศ์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณบัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของคุณสุเมธเวชประเสริฐวงศ์
ของคุณสุเมธเวชประเสริฐวงศ์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของคุณสุเมธเวชประเสริฐวงศ์
สุเมธเวชประเสริฐวงศ์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณสุเมธเวชประเสริฐวงศ์
ของคุณสุเมธเวชประเสริฐวงศ์
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
สัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
นิรันดร์กาล
สาธุ